เออไม่ได้นะเอาลองมาดูเขาบอกว่ายาวันละครั้งนะคะยาวันละครั้ง ควรใช้เวลาตรงกันทุกวัน นักเรียนนะคะบางโรคบางโรคก็จะให้ทานยาเพียงวันละหนึ่งครั้ง เท่านั้น นะเพราะนั้นยาวันละหนึ่งครั้งหรือวันละครั้ง ให้ใช้ให้ตรงกันทุกวัน เลือกเอาจะทานเช้า หรือ ก่อนนอนส่วนใหญ่กลางวันเขาจะไม่เอาหรอกยาทานหนึ่งเม็ดเนี่ย วันละครั้งนะคะหรือตอนเช้าเขาก็จะไม่นิยมส่วนใหญ่บางคนเนี่ยกลัวลืมทานเช้าซะก่อนให้สิ้นเรื่องสิ้นราวแต่จริงๆแล้วนะคะยาวันละครั้งเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะให้ทานก่อนนอน สมมติว่าทานสองทุ่ม ก็สองทุ่มทุกทุกวันจนกว่ายานั้นจะ หมดนะคะไม่ใช่ว่าโอ้ย พรุ่งนี้กลางคืนมีงานเลี้ยงต้องไปสังสรรค์ปาร์ตี้ เอาเราอะตอนเช้านี้ก่อนกลางคืนได้ไม่ต้องทาน นะคะไม่ใช่นะไม่ใช่ต้องทานให้ตรงเวลาทุกวัน หรือยาก่อนอาหาร ควรรับประทานก่อนอาหารอย่างน้อยกี่นาทีลูก ฮะ เอาให้แน่นะสามสิบ สิบห้า ครึ่งชั่วโมงหรือสามสิบนาที ก่อนอาหารสามสิบนาทีสมมติว่าวันนี้นักเรียนไม่สบายเนี่ยก่อนอาหารเราพัก สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ ถูกไหมคะสิบเอ็ดโมงนี้นักเรียนต้อง ขออนุญาตครูไป ทานยาบอกคุณครูครับผมขออนุญาตไปทานยาก่อนอาหารไม่ใช่กลัว กลัวคุณครูว่าพอคุณครูปล่อย สิบเอ็ดสามสิบ ปุ๊บไปเข้าแถวก็ทานยาตอนนั้นไม่ได้นะคะไม่ได้ยาก่อนอาหารก็ต้องเป็นยาก่อนอาหารสามสิบนาที เอายาหลังอาหารแล้วลูก หลังอาหารหลังอาหารอย่างน้อย จริงนะสิบห้าจริงนะไม่ใช่สามสิบเหรอ เอาเริ่มงงเริ่มงงงูสองตัว หลังอาหารอย่างน้อยสิบห้านาที แต่นักเรียนอันนี้คือยาทั่วๆไป แต่ถ้ายาที่เป็นยาเกี่ยวกับกระดูกหรือกล้ามเนื้อต่างๆนะคะ ควรทานหลังอาหารทันที ทันทีถ้าเป็นไปได้พร้อมกับข้าวคำสุดท้ายก็ได้ ทานหลังอาหารทันทีเพราะยาโรคกระดูกหรือยากล้ามเนื้อ จะเป็นยาที่แรงมากๆถ้านักเรียนปล่อยช่วงให้นาน นะโรคกระดูกหายโรคกล้ามเนื้อหายแต่จะเป็นโรคกระเพาะอาหารมาแทนจะไปกัดกระเพาะของนักเรียนแทนเพราะฉะนั้นถ้าเป็นยาที่เกี่ยวกับกระดูกหรือกล้ามเนื้อให้ทานหลังอาหารทันทีสมมุติว่าทานอาหารไปเสร็จแล้วอุ้ยตายละว่าลืม ลืมยาหลังอาหารทำยังไงลูก ไม่ต้องกิน สมมุติเลยไปแค่ครึ่งชั่วโมง เออก็กินข้าวใหม่สักหน่อยหนึ่งขนมปังสักชิ้นหนึ่งแล้วก็ทานยาเข้าไปได้ แต่ไม่ใช่เลยไปครึ่งชั่วโมงอุ้ยลืมก็หยิบยามากระดกดุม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 ไม่ใช่ต้องหาขนมรองท้องไปด้วย นะคะเอาละค่ะในเรื่องยาการปฏิบัติตน หวังว่า สิบสี่ข้อ นักเรียนคงจะจำได้เพราะส่วนใหญ่จะอยู่ในชีวิตประจำวันของเราถูกไหมคะ เพราะนั้นทางที่ดีเราควรที่จะทานยาไหม ควรหรือไม่ควรไม่ควรเนาะเพราะนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเราเองดูแลอย่างไรไม่ให้เรา ต้อง ใช้ยา นะอ้าวเพราะนั้นเดี๋ยวเพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจยิ่งขึ้น ลองมาดูกิจกรรมของครูนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะให้นักเรียนช่วยกันตอบหรือจะตอบทีละคนดีลูก อ้าวช่วยกันตอบต้องเสียงดังฟังชัดทั้งต้นทางและปลายทาง เอ้าดูยาข้อที่หนึ่งยาอะไรลูก ยาดมไม่ทำอะไรยาดม เออจ่าไว้ดมมันคงไม่ไว้กินหรอก เออแก้วิงเวียนศีรษะคนไหนไม่วิงเวียนศีรษะอย่าหยิบมาดมนะ ยาดมนี่ติดหรือไม่ติด ติดติดจมูกเลยเอาข้อที่สองด้วยภาพที่สองคือ อ่าอย่ามองมีไว้ทำอะไร อืมเอาไว้ทาก็ถูกเอาไว้ทา ทาทำไม อ่าทาอารมณ์ เออแค่แมลงสัตว์กัดต่อยไม่ใช่เอาไว้ทาทาทำไมบางคนเอามาทาขมับ เออเวียนหัวใช้ยาผิดประเภทอ้าวยาภาพที่สามยา อะไรนะงองแงงงองแงง ยาธาตุน้ำแดงที่บ้านมีไหม มีแล้วทำไมเรียกไม่ถูก ยาธาตุน้ำจำไม่ได้ หรือไม่เคยกินเลยไม่รู้ ยาธาตุน้ำแดงมีไว้ทำอะไร แก้ปวดปวดท้องจุกเสียดท้องอ้าวข้อที่สี่หรือภาพที่สี่ยา ยาแก้ไอน้ำดำตาเสือดาวนะ บอกชื่อก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมคะยาแก้ไอเนาะ อ้าวต่อมา ยาอะไรลูก ยาสีม่วงม่วง ยาอะไรลูก ยาทาแผลสด ยาอะไรยานัด ยาแดงลูกยาแดงยาแดงนะเผอิญไม่ชัดนิดหนึ่งนะคะยาแดงยาแดงมีไว้ทำอะไร ฮะ เออเอาไว้ทาแผลเดี๋ยวนี้ถ้าใครใช้ยาแดงทาแผลก็เฉยเฉย ยาแดงนี้ก็จะเป็นไงลูกจะกัดแผล กัดแผลทำให้แผลเป็นหนองได้เหมือนกันนะเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยนิยมใช้ใช้ ก็ทาแผลไม่ได้ล้างแผลนี่จ้าจะได้น้ำเกลือ ใช้อะไรลูก เออเบตาดีนอันนี้ไม่ได้โฆษณาให้นักเรียนได้ไปใช้เบตาดีนนะแต่จริงๆแล้วคุณสมบัติเป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะ เอาต่อมาภาพที่หกคืออะไรลูก หืม ยาแก้ปวดหัวเขาเขียนไว้เหรอลูก อ๋อยาพาราไว้แก้ลดไข้ นะเอ้าหกตัวยาหกตัวยานักเรียนคงจะจำได้นะเอ้ามาดูข้อที่หนึ่ง ยาในข้อใดบ้างที่ไม่ควรนำมารับประทานเพราะอะไร เอายาดมเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวเพราะอะไรเพราะอะไรทำไมถึง เออเพราะเอาไว้ใช้ดมไม่สามารถมารับประทานได้ ยามอง เออเอาไว้ทาไม่สามารถมารับประทานได้แต่ครูเคยเห็นน่ะไม่ได้ทานหรอกเอาไปอุดในฟัน ใช้ผิดประเภทนะเอาที่สาม ยา ยาแดงยาแดงเพราะ อ่าเป็นยาใช้ทาเหมือนกันข้อที่สอง ถ้ามีบาดแผลแล้วนำยาในข้อที่สี่เนี่ยคือยาแก้ไอเนี่ย มาทาที่บาดแผลจะเกิดผลอย่างไร แผลหายไหม เออแผลไม่หายเพราะว่ามันเป็นยาอะไรลูก เออยาแก้ไอใช้ผิดประเภทนะคะข้อที่สามถ้ามีอาการท้องเสียสามารถใช้ยาในภาพ ใด ในภาพได้หรือไม่เพราะเหตุใด ได้ไม่ได้ ได้เพราะ ยาธาตุน้ำแดงมีไว้ทำอะไร แก้ปวดท้อง เหรอ ท้องอืดจุกนะจุกแน่นท้องอืดท้องเฟ้อ ยาธาตุน้ำแดงนะไม่ได้มีสรรพคุณแก้ท้องเสีย เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า เพราะฉะนั้นได้หรือไม่ได้ ไม่ได้นะคะตัวยาหกชนิดนี้ไม่มียาแก้ท้องเสียเลย ข้อที่สี่ถ้ารู้สึกเวียนศีรษะ จะนำยาในข้อสองมาใช้ได้หรือไม่เพราะเหตุใด ได้หรือไม่ได้ เอาเริ่มมีสองฝ่ายฝ่ายที่หนึ่งบอกว่า ไม่ได้เพราะ เอาไว้ทาแก้แมลงสัตว์กัดต่อยกลุ่มที่ได้ได้เพราะ เพราะ เพราะอะไร เอาใครบอกว่าได้ยกมือขึ้นแล้วตอบถูกถูกลูกได้ เอาเพราะอะไรลูก บอกเหตุผลไม่ได้ เออเขาบอกว่าข้อที่สองเนี่ยนำยาหม่องมาได้ เพราะว่ายาหม่องมีสรรพคุณ แก้บรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะ เย็นนี้ลองกลับไปดูยาหม่องที่บ้านนะมีสรรพคุณแก้วิงเวียนศีรษะหรือไม่ รู้ได้ไงไม่มี ข้อที่ห้าถ้าใช้ยาข้อที่หกเนี่ยพาราเนี่ยแล้วเกิดอาการคันมีผื่นแดงนักเรียนจะทำอย่างไร เออหยุดเลยหยุดใช้ทันทีแล้วไป พบแพทย์พบคุณหมอได้ไหม เออได้นะคะ เอาละค่ะนักเรียนก่อนจากกันวันนี้คุณครูขอฝากการบ้านนิดหนึ่งค่ะ ให้นักเรียนไปสำรวจตู้ยา ที่บ้านมีตู้ยาใช่ไหมลูก อ่าไปสำรวจตู้ยาที่บ้านของนักเรียนนะ ไม่ใช่บ้านเพื่อนนะลูกบ้านของนักเรียน ว่ามียาชื่ออะไรบ้าง นะสมมติว่ายาลดไข้แก้ปวด วันหมดอายุ วันที่เท่าไหร่เขียนลงมา มีสรรพคุณใช้รักษาอะไรอาการอะไรให้เขียนลงมานะมียาอยู่กี่ขวดกี่ถุงกี่ซองเขียนมาให้ หมด ดีไหมคะ อย่างน้อยๆนักเรียนจะได้รู้จักยา รู้จักสรรพคุณของยาชนิดนั้นๆไม่ใช่ยาธาตุน้ำแดงมีไว้แก้ท้องเสีย นะให้นักเรียนทำลงในกระดาษ เอ สี่ สามารถส่งคุณครูได้ในวัน จันทร์ เสาร์อาทิตย์สองวันนะคะไปทำให้เรียบร้อยนักเรียนหยิบยาจาก ชั้นไหน นะคะ ซีกซ้ายซีกขวาหยิบมาดูหนึ่งขวดชื่อยาเขียนสรรพคุณเขียนวันเดือนปีที่หมดอายุเขียนเสร็จแล้วหยิบเก็บไปใช้หรือไปวางที่เดิมนะคะเอาละค่ะคุณครูขอฝากไว้ด้วยตอนนี้หิวแล้วหรือยัง หิวแล้วถ้าไม่ปล่อยตอนนี้เดี๋ยวนักเรียนก็จะเป็นโรค กระเพาะอาหารต้องไปพึ่งยาอีกเพราะนั้นคุณครู